ทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่ม บทบาทในดิสนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า Discord คืออะไร Discord คือ ดิสที่เอาไว้คุยกันเอาไว้คุยกันการพูดคุยสื่อสารกับเพื่อนมันสามารถพูดคุยกับเพื่อนก็ได้ stream ก็ได้ทุกคนแค่เพียงกดแชร์หน้าจอนะคะแล้วก็สามารถฟังเพลงได้ มียศบทบาทถ้า boost เซิร์ฟเวอร์ก็จะได้ แบนเนอร์ข้างหลังอ่ะให้เขาจะให้แบนเนอร์ข้างหลังแล้วอันนี้คือยศนะคะยศบทบาทก็คือ my friend อันนี้เราอยู่ดิสของนิกนะคะนิกก็คือ FNF อ่ะคนดังไง แล้วก็อยู่นิกดิสของ คุณนิกนะคะ เราจะมาจัดการบทบาทให้เขากันนะคะ วิธีการเพิ่มบทบาทก็คือกดที่บวกรูปบวกนะคะก็ พิมพ์ชื่อตำแหน่งว่าเราจะชื่ออะไรอันนี้เราจะให้เป็นชื่อแนะนำตัวแล้วนะคะ แนะนำตัวแล้ว นะคะ สีเขียวถ้าสีแดงคือยังไม่แนะนำตัวนะ ถ้าถามว่าทำไมเรารู้จัก Discord ได้ไงเรารู้จัก ได้ยังไงเหรอเรารู้จักจาก ไม่รู้สิ จำไม่ได้อะคือเขาคนที่เขา stream อะเราไปดูช่องนึงมาเขาบอกว่าเขามีดิสแล้ว ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ไงว่าดิสคืออะไรแล้วก็แบบพอไปเปิดในแอป Play Store มันขึ้นว่า คือการพูดคุยสื่อสารกับเพื่อนแล้วก็สามารถ หาเพื่อนเพิ่มเพื่อนได้จะหาผัวหาเมียหาแฟนหาเพื่อนหาอะไรก็ได้ มันสามารถหาได้หมดแหละทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่น Free Fire ได้ Free Fire ก็แบบมีแต่คนเมินหมายถึงเราโดนเมินบ่อย โดนคนอื่นเขาเมินบ่อยว้าย Free Fire เราไปเล่นโดนเมินบ่อยอะไม่เมินเขาก็หนีไม่หนีเขาก็ ออก บางคนก็เขาก็ add มา แต่เราไม่รับไง ถ้ายังไม่แนะนำตัวจะขึ้นสีแดงนะคะทุกคนถ้าถามว่าใครเป็นแอดมินเราเป็นแอดมินนั่นแหละ เราเป็นแอดมินช่องนี้ ถ้าถามว่าแอดมินทำอะไรบ้างได้บ้างแอดมินมีหน้าที่ดูแลช่องแชทสดเวลาเจ้าของช่อง stream นะคะทุกคน ใครสแปมใครด่าเจ้าของช่องใครพูดเกี่ยวกับการเมืองใครด่าใคร พูดอ้างอิงถึงบุคคลอื่น แอดมินจะจัดการลบข้อความถ้าลบข้อความแอดมินจะเตือนก่อนถ้าแอดมินเตือนแล้วคุณไม่เชื่อฟังเราจะลบข้อความและครั้งที่3ถ้าลบข้อความแล้วไม่สำเร็จเราจะแบน ครั้งที่4ถ้าไม่หลากจำก็สร้างผู้ใช้ค่ะสร้างผู้ใช้ก็คือบล็อก นะคะถ้าถามว่ามันเลิกบล็อกได้ไหมได้มันเลิกบล็อกได้นะแต่ต้องให้เจ้าของช่องปลดบล็อกให้ก่อน ปลดเลิกซ่อนเนี่ยต้อง ให้เจ้าของช่องเขากดคำว่าเลิกซ่อนก่อน แอดมินมันแบนคนได้แล้วก็รายงานได้ทั้งรายงานทั้งลบข้อความทั้งแบนได้นะคะ กำลัง จัดการเรื่องยศ ต้องให้รุ่นพี่คนหนึ่งมาทำอ่ะ มันทำได้อย่างเงี้ยเราทำไม่เป็นอ่ะเราเพิ่งฝึกเราเห็นพี่เขาทำเราจำได้แค่คำสั่งเก่าอ่ะคำสั่งใหม่เราไม่รู้เว้ย เราไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะคำสั่งเก่าอ่ะคำสั่งเก่ามันทำเป็นแล้วเราทำเป็น แต่คำสั่งใหม่เราไม่รู้ แจ๊ดนายต้องให้ยศตนเองแล้ว เราต้องให้เอเลียนะยศบอทแนะนำตัวเนี่ยก็คือ ไอเอเลียมันทำหน้าที่เป็นคนถามให้เราว่า คุณชื่ออะไรอะไรประมาณเนี่ยคุณชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คุณเป็นเพศหญิงหรือเพศชายอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมียศเพศชายเฮ้ยจะเอาให้เหมือนดิสเราก็ไม่ได้นะเว้ยมันเหมือนก๊อปปี้อ่ะ Gender เพศ gender คือเพศไงทิปเอ้ย เอาสีดำเหอะ สีดำ ดิสเราก็เอาสีดำ member โอเค แอดมินก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรมากนัก ทำไมแอดมินชื่อเป็นสีฟ้าล่ะท่าน แอดมินในดิสแอดมินในดิสไม่ชื่อสีฟ้า โอเค ชื่อสีฟ้าเนี่ยยูทูบเบอร์ชื่อสีแดงไง member สีเขียวไม่อะ member สีส้มก็ได้ อะ member เขียวก็เขียวเอาเป็นเขียว เรืองแสงประมาณนี้ อันนี้เขียวอ่อนดีกว่า ไม่มีเขียวแก่ gender เพศชายเพศหญิง girl or boy girl G I R L girl เพศหญิง หญิง เพศหญิงเข้าใจไหมทิป ไม่ได้วะ หญิง สีชมพู เพศหญิงก็ผู้หญิงชอบสีชมพูสินะ แต่เราชอบสีเขียว ส้ม และสีสุดท้ายก็คือเราชอบสีม่วง เอ้ยสีฟ้า ม่วงฟ้า เอาง่ายๆ7สี เราชอบสีรุ้งอะ ชายหญิง girl ก็คือผู้หญิงอะ boy ก็คือชาย แปลง่ายๆนะ ตรงตัว boy or girl ใส่เพศชายเป็นอย่างนี้ สีฟ้า ไม่ใช่ฟ้าแอดมินนะ ฟ้า สีฟ้าประมาณนี้ ฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าแอดมินนั่นมันสีฟ้าท้อง อันนั้นมันสีฟ้าท้องฟ้า ชายหญิง โอเค member คือสมาชิกอะ member บอทมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ member สมาชิกก็นั่นไง สมาชิกถ้ามีหลายคนก็เติม s ถ้ามีคนเดียวก็เติมไม่ต้องเติม s เข้าใจนะ ให้จำตรงกัน แล้วก็จะมี member gender มีอายุ age เรื่องอายุต้องไว้ใจเราแล้วล่ะ age อายุ ไม่ต้องแปลหรอก รู้อยู่แล้ว เพราะ teacher เพราะตอนป.2 เคยเรียนอยู่เรื่องการแนะนำตัวบลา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 คิดไปถึงตอนป.2 นี่มันต้องย้อนวัยไปถึงปี55ใช่ไหม ต้องย้อนวัยเหรอ ตอนนี้เราอายุ14จะ15แล้ว เรียนโรงเรียนเก่ามาประมาณ10กว่าปี รู้จักเพื่อนสนิท10กว่าปีแล้ว ตั้งแต่อนุบาล1 10ถึง20อายุ เอจ10 10ถึง20เอ้ย ต่ำกว่า5ไม่เอา ไม่มีใครอายุต่ำกว่า5หรอกมั้ง ใครมันจะบ้าอายุ5ขวบ อายุ6ขวบวะฮะ <coughs> 7ขวบ <coughs> 7ถึง10ปีขึ้นไป <coughs> มันก็ต้องมีปะล่ะ7ถึง10ปีอะ <coughs> เขาคงไม่เอาเด็กป.1 6 ขวบ 5 ขวบอนุบาล2โอ้โห5 ขวบอนุบาล2 4 ขวบอยู่โอ้โห4 ขวบอนุบาล1 3 ขวบยังไม่ได้3 ขวบเตรียมอนุบาล3 ขวบเตรียมอนุบาล2 ขวบ 2 ขวบยังไม่ต้องไปเรียน1 ขวบ1 เดือนแล้วมั้งน่ะ1 เดือนก็คือไม่ต้องยังเพิ่งไปเรียนเลย ต้องไปโอ้ต้องย้อนเวลาเหมือนตอนโดราเอมอนเลยนะต้องไปนึกถึงอะไรอายุ5 ขวบ 6 ขวบ ตอนอนุบาลเพื่อนชอบแกล้ง มันมีอยู่วันหนึ่งที่เพื่อนเรามันแบบมันไปหัวร้อนใครมาไม่รู้แล้วอยู่ดีๆแม่งก็มาต่อยจมูกแล้วเลือดกำเดาไหลเลยดังหัก โคตรเจ็บแบบปวดมาก 8 5 7 ถึง 10 11 ถึง 20อย่าถามว่าเมื่อวานทำไมไม่ลงคลิป พอดีเล่นกับ หวานใจเพลินไปหน่อย ไม่ต้องถามว่าหวานใจคือใคร ถ้าคนที่ติดตามช่องเรามานานจะรู้ดีใครที่มีเฟซเราก็น่าจะรู้นะว่าหวานใจคืออะไร ไอคนที่มีเฟซเราอะรู้ดีอยู่แล้วเพราะมันขึ้นฟีดข่าวค่ะ ซีโอเกมเมอร์นายไม่ต้องเสียใจไปนะ มีผู้หญิงบนโลกอีกมากมายที่รอนายให้ที่รอ ผู้ชายมาจีบอยู่ที่รอให้แกไปจีบเขาแกก็ไม่ต้องมา แอบชอบฉันคนเดียวก็ได้มั้ง ฉันก็ไม่ได้มีดีอะไรหรอก อีกอย่างนะฉันไม่ค่อยเก่งด้วย เรื่อง YouTube นี่ก็ปานกลางพอได้ จะประมาณนี้นะคะทุกคนเพิ่มยศ อีกนานอะ กว่าจะทำเสร็จ20 นาทีแหละมั้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้การตัดคลิปเอา ดีนะที่ตัดคลิปเป็นที่ไปเรียนตัดคลิปมาครูไม่งั้นก็ สวยแหละ31 ถึง 40โอ้31 ถึง 40บ่มีผู้ใดมันนี่แล้วเนี่ย31 ถึง 40อายุ30บวกก็พอแล้วมั้ง7 ถึง 10 ปี11 ถึง 20 21 30 อายุ30ปีขึ้นไป30บวกนี่ก็ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่น้องแล้วนะ เป็น โอ้ยจะเรียกลุงก็บ้าไปตามเนี่ย <laughs> เรียกลุงก็แก่ไปปะวะ ทิพเอ้ย <sighs> ถอนหายใจ11ถึง20 21ถึง29เอ้ย21ถึง29ดีกว่า นี่30บวกไม่น่าจะมีหรอกมั้ง โอเค EP 3น่าจะมีนะคะ EP 3